สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
กลับมาให้หายคิดถึงแล้วจ้า กับคอนเสิร์ตดีๆ สามสีสัญจร คอนเสิร์ตที่จะสัญจรไปมอบความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ ครั้งนี้บอกเลยว่าเราขนกองทัพดารานักแสดงจากทางช่อง สาม และศิลปินอีกมากมาย ไปมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวชลบุรี ณ ตลาดริมเขาวินเทจอ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจแก่ชุมชน คุณผู้ชมครับก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มต้นขึ้นนั้น เรามีการแจ้งท่านผู้ชมในเรื่องของการถ่ายทำและการบันทึกการแสดงสด ตามมาตรการ พี ดี พี เอ อีกด้วย เอาละครับ เราขออุ่นเครื่องความปังตั้งแต่ช่วงเย็นกันไปเลย เพราะเรามีบูธกิจกรรมสนุกๆ จากทางผู้สนับสนุนใจดีของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร เรียกได้ว่าขนกันมาให้พี่น้องชาวชลบุรี ได้ร่วมสนุกเล่นเกมรับของรางวัลกันแบบจัดเต็ม แต่ละบูธบอกเลยขนเกมขนของรางวัลกันมาเพียบ เราเองก็แอบอยากได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าพี่น้องชาวชลบุรีให้การต้อนรับผู้สนับสนุนของเราเป็นอย่างดีมากๆ ต่อคิวกันยาวเพื่อร่วมกิจกรรมกันแบบทุกบูธไปเลย เรียกได้ว่าสนุกกันสุดๆ ทางผู้จัดคอนเสิร์ตเองก็ดีใจและประทับใจ ที่ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ เรามาดูไฮไลท์ความสนุกบนเวทีใหญ่กันบ้าง เริ่มด้วยศิลปินวงน้องใหม่โดนัทยังมีรู้ และสาวๆเพลงติ่งจาก New Country ต่อกันด้วยหนุ่มหล่อและสาวสวยจาก Star Search Idol และวง Last Idol คัทธนวัฒน์ธรรมดาเอกชาตรี นอกจากนี้ยังมีศิลปินจากกอรมน อย่างพีพีอนภัทรปูเป้วรวรรณปิดท้ายด้วยทัพศิลปินดาราช่อง สาม ที่มาเสริมทัพความสนุกให้สุด ไม่ว่าจะเป็นเด่นคุณงามเนตร ติตาชยานิตจากชายแพทย์สยา ไอซ์พานุวัฒน์มาสุจันยางดีกุลจากหมอหลวง แก๊ปจักริน เรียกว่านำทีมศิลปินมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ แบบสุดจึ้ง พี่น้องชาวชลบุรีประทับใจกันสุดๆ ไปเลย และนี่ก็คือสีสันความสนุกของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร ที่สัญจรไปมอบความสุขให้กับพี่น้องจังหวัดชลบุรีแบบจัดเต็ม เพื่อเป็นของขวัญการกลับมาจากพวกเราชาวสามสีสัญจรครับ
Search Studio ชวนสัมผัสประสบการณ์ดนตรีแบบ Live House กับสิงห์ Present Match May Concert ประเดิมแมตช์แรกในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยสิงห์ Present Match May Concert จับคู่ดูมันกันแบบจุกๆ จะเลือกดูเดี่ยวหรือแมตช์มันทั้งคู่ สนุกสุดเหวี่ยงได้ทั้งวันใน สอง วันกับ สี่ ศิลปินคุณภาพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พบกับ Indigo บัตรราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง โชว์ เวลาแสดง สิบห้า นาฬิกา Silly Fools บัตรราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง โชว์ เวลาแสดง สิบแปด นาฬิกา Indigo และ Silly Fools บัตรราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท Match Project เข้าชมได้ทั้งสองรอบการแสดง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พบกับ Alice บัตรราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง โชว์ เวลาแสดง สิบห้า นาฬิกา พอส บัตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง โชว์ เวลาแสดง สิบแปด นาฬิกา Alice และ พอส บัตรราคา หนึ่ง พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท Match Project เข้าชมได้ทั้ง สอง รอบการแสดง สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม พิเศษสุดเพียงรอบการแสดงละ สี่ร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น บัตรยืนทั้งหมด เลือกรอบกันให้ดี พร้อม match กันให้ถึงใจ อยากมันกับใครก็จัดเลย งานนี้ไม่จำกัดอายุผู้เข้าชม
ช่วงสุดท้ายในรายการวันนี้กับแขกรับเชิญของเราจริงๆจะชวนคุณพลัมมาคุยเรื่องแว่นแต่ไปคุยเรื่องคุณที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งรถ
ครับ ครับ
ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำเรื่องของ festival ต่างๆการสะสมรถแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ในวันนี้ก็จะมีความสุขในการชมอีกแบบหนึ่งเรื่องของการสะสมรถ
ครับ
นะครับอย่างที่คุณบอกผมชอบคำพูดนี้มาก
ครับ
คุณบอกถึงเรื่องการสะสมไม่อยากให้มองเรื่องมูลค่าเรามีกำลังแค่ไหนเราสะสมอย่างนั้นคุณรักษาแบบที่ไม่หวงด้วย
ครับ ครับ
คุณให้ความรู้กับพวกเราเรื่องนี้ยังไง
เอ่อผมผมจะบอกว่ารถก็คือพาหนะใช่ไหมครับคือคนเขาจะรู้สึกว่ารถเก่ารถรถเก่านี่แหละพี่บางคนก็ชอบเรียกรถโบราณรถคลาสสิกผมก็เรียกว่ารถเก่าผมเนี่ยรถคือพาหนะการดูแลรักษาที่ดีที่สุดคือคุณต้องใช้เขา
อืมแต่คุณมีตั้งสิบคันคุณไปใช้ยังไงเยอะแยะ
คือเอาจริงๆนะครับพี่ก็คือผมก็วันนี้ผมขับคันนี้ไปออฟฟิศผมก็ขับอีกคันหนึ่งกลับมาบ้าน
ครับ อ๋อให้รถได้ใช้
ผมก็ขับอีกคันหนึ่งไปออฟฟิศผมก็ขับออกมาผมก็ขับวนไปวนมายิ่งปัจจุบันมีลูกช่วยขับอ่ะตอนนี้สนุกเลยครับไปทีเอ๊ะรถรถเด็ดที่หายไปไหนอ๋อคุณลูกขับไปแล้ว
อืม แต่เห็นบอกว่าคุณก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่หวงรถขนาดที่มีเพื่อนสนิทแม้กระทั่งผมเองนะพี่เอาไปขับพี่เอาไปขับ
อ่า ครับ ถ้าเกิดเราตัดเรื่องมูลค่าไปนะครับคือคุณคุณค่าอันอันดับที่หนึ่งคือเอ่ออย่ามองว่าเออรถมันมีโหคันนี้เป็นเป็นเป็นล้านคันนี้เป็นแสนคือรถหลักหมื่นผมก็มีพี่คือรถแต่ละคันนี่มันมีความทรงจำนะครับผมมีรถ Mazda Familia คันเล็กๆกับพี่ปัจจุบันมันน่าจะ สองหมื่น บาทมั้ง
อืม
แต่มันเป็นเป็นรถที่ผมขับไปส่งลูกผมไปส่งลูกสองคนก็นั่งกันไปสองสามคนแต่ว่าคือเขาเรียกว่าความทรงจำระหว่างพ่อกับลูกกับพี่มันไม่มันมันลืมลูกเขาก็ภาพนั้นเขาต้องจำได้ว่าอุ๊ยสนุกจังเลยคุณพ่อขับรถกระบะเก่าๆไปส่งที่โรงเรียน
อ่า โอ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นรถแต่ละคันมันจะมีเขาเรียกว่าคุณค่าทางความทรงจำรถคันนี้อาจจะเป็นรถที่คุณพ่อสร้างเนื้อสร้างตัวจนวันนี้มีฐานะ
้ ครับ
นะครับอันนั้นอ่ะผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
เออแล้วพอ
มันคือสัญลักษณ์ของความทรงจำ
ใช่ใช่
ผมชอบวิธีคิดคุณมากๆนี่คือเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอบคุณคุณพลัมมากๆชนัท
ครับอืม ขอบคุณครับพี่อาร์มครับ
พัฒน์ผมต้องอ่านว่าภัคคะเวโรจน์เนาะนามสกุลของคุณและวันนี้คนที่ชมเราทางช่องสามเวลาเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้แต่คุณผู้ชมสามารถชมการพูดคุยของผมเรื่องราวของคนที่แข่งรถคนที่ชอบสะสมรถและคนที่มีวิธีคิดในการดูแลรักษาและให้ยืมรถนะครับอย่างคุณพลัมทาง YouTube Channel Search Group Official ที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้สัปดาห์หน้าผมอยู่กับคุณพลัมต่อกับเรื่องราวของแว่นสัญชาติไทยแบรนด์นี้อยากให้คุณผู้ชมรู้จักจริงๆ
ครับพี่ครับ ครับ
DECK
ครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ